มาเบิ่งแม่โศกอันบริเวณรอบหนองสาค่ะ โศกหาต้นไม้ อันผักขาไร้หนามเนี่ย ตายหมดค่ะ น้ำขังหลาย ซื้อเบี้ยมา 500 ผักขาไร้หนาม โอ้ เหลือต้นหนึ่งผักขาไร้หนาม ยังให้อยู่ต้นหนึ่งเห็นอยู่บ่คะ เด้ ผักขาไร้หนาม หนองสาค่ะ ใสขนาด กำลังใสค่ะ ตอนแรกสีมันต่างจากนี้นะคะ ตอนหน้าฝนนั่นสีสิขุ่นๆ กว่านี้ ใสละค่ะ ตัวนี้ปล่องคลองน้ำ ตัวนี้คันแท เอามาเบิ่งต้นไม้นำกันเนาะค่ะ ต้นหวายค่ะ นี่ต้นมะพร้าว มะพร้าวอันนี้ งัวมันกัดกินนะ มันก็เลยใบกูด นี่ค่ะ หวาย นี่ต้นนี้บ่ถืกกินนะ มะพร้าวเนี่ยเอามาปลูก 24 ต้น น้ำขังตายไปอันเหลืออยู่เจ็ดต้นตอนนี้ค่ะ นี่คันแท ถนนนะคะ นี่ก็อันปลูกอันฟางอันหัวจิงไค นี่ ต้นนี้ก็เป็นบักนัด ใส่แม่บักนัดหมาก ป้าเฮาไปเบิ่งบักนัดหมากลูกแรก ป้าไปเบิ่งนำกันบักนัดหมาก นี่ค่ะ หนองสาน้ำใส บักนัดปลูกหลายหลาย หมากนัด หมากนัดพันธุ์อีหยังกะบ่ฮู้ มันเป็นลูกน้อยๆ หวานๆ เผ็ดหวาน หวานแบบคือน้ำผึ้งนะคะ มีสองพันธุ์ในนี้ค่ะ พันธุ์ลูกน้อยหวานกับพันธุ์ลูกใหญ่ดั้งเดิมนะคะ ที่ภาคอีสานเขาปลูกกัน อันพันธุ์นี้เอามาจากภาคใต้ค่ะ เป็นพันธุ์ของเขา ใส่เอ่ย หมากนัดลูกแรกอยู่ใส่ หาบ่ทันเห็นเป็นหมากนัดลูกแรก ลูกแรกของปี ลูกแรกของปีใส่ บ่ทันเห็น เหลือหมดสุต้นบักนัด อยู่คันแทนี่บ่แม่นี่ อยู่ไส บ่ นี่บ่ อุ๊ย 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 ชู บ่ทันเห็นอยู่ค่ะ บักนัดริมฝั่งคันแทค่ะ มันถึงมะพร้าวมันตาย นี่ต้นนี้ยังอยู่ ยังมีชีวิตอยู่ ต้นนี้ตายหรือยัง ตายแล้ว เออ ตายละ น้ำขัง น้ำมันท่วม 24 ต้น เสียดาย นี่ต้นนี้ก็ตาย หลงเหลืออยู่เจ็ดต้น นี่ต้นนี้ยังอยู่ เจ็ดต้นก็คุ้มกินอยู่ดอกค่ะ บ่ได้อ่านว่าสิขาย อ่านว่าสิกินเนาะค่ะ คนมักกินอิหยังก็ปลูกอันนั้น นี่ อุ้ย แม่ทางได้บักไก่ยังนี่ นี่ อ้อมหนองสาแม่นหมดเลย พี่ ต้นนี้ก็สิได้ถางอีก เด้ เบิ่งน้ำ อุ้ย